สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนแคปหน้าจอ Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra วิธีการแคปก็มีง่ายๆนะครับ จะสอนแบบง่ายๆสัก สาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือทำการกดปุ่ม power นะครับ กับปุ่มลดเสียงพร้อมกัน นะครับ มันก็จะทำการแคปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีที่สองนะครับทำการเอามือนะครับฝ่ามือปัดนะครับ นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีที่สามก็คือให้เลื่อนข้างบนลงมานะครับ เลื่อนมาให้สุดหาคำว่าจับภาพหน้าจอนะครับว่ามีไหม อ่าตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีให้เราทำการกดบวก แล้วก็หาคำว่าจับภาพหน้าจออยู่ด้านบนนะครับ เลื่อนลงกดค้างไว้นะครับ แตะค้างเลื่อนลงมา แล้วก็เลื่อนมาหน้าแรก จะได้ง่ายๆนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วปิดออกไปนะครับอันนี้เราจะ แคปหน้าจอหน้านี้นะครับ แล้วก็ทำการกดเลื่อนลงมา แล้วกดจับภาพหน้าจับภาพหน้าจอตรงนี้เลย นะครับ ก็จะแคปหน้าจอแล้วครับ ก็สามวิธีนี้ง่ายที่สุดนะครับ วิธีอื่นอาจจะยุ่งยาก ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมคลิป